มีคนถามมากันเยอะนะคะ เกี่ยวกับหนังสือของครูบีก็คือเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ก็คือมากกว่า 1,000 วลีและประโยคจะเป็นภาษาสวีเดน เป็นหนังสือที่จะเขียนถึงวลีแล้วก็ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารพูดคุยกับคนสวีเดนนะคะ แบ่งไปตามสถานการณ์ต่างๆ หนังสือเล่มนี้ไม่หนาเลยค่ะ ไม่เยอะก็คือ 110 หน้า จะบอกว่าเราทำ110 หน้าเพราะว่าอะไร เราได้มีการคำนวณกันมาแล้วว่า ถ้าหนังสือหนาๆ หรือเยอะๆ ตัวหนังสือเยอะๆ แบบคนจะไม่ค่อยอ่าน และก็อ่านไม่จบซะด้วย ตอนซื้อจะรู้สึกว่าคุ้มว่า โอ้โห มีตั้ง 500 หน้า แล้วก็จ่ายตังไป แต่ปรากฏว่าเราทำสถิติมาแล้ว แล้วก็จากการสำรวจมาแล้วนะคะ ก็คือว่าพอหนังสือมันเยอะๆหน้า คนอ่านหนังสือไม่เคยจบ เราเลยทำแค่นี้ค่ะ ดูบางๆ เบาๆ แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะพกพาไปไหนสะดวก ขนาดนี้สามารถพกใส่กระเป๋าไปเรียนก็ได้นะคะ แบบนี้เป็นประโยคจำเป็นในภาษาสวีเดน แล้วก็มีรูปภาพอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกเวลาที่เราอ่านเราได้พักสายตาไปด้วย แล้วก็หลายคนที่ซื้อหนังสือไปเขาก็บอกว่าหนังสือนี้ดีเขาอ่านกันจนจบ และบางคนก็ได้เปิดทบทวนในส่วนของประโยคที่เขาอยากจะใช้ซะด้วยซ้ำ ถ้าคนที่อยากจะซื้อหนังสือหนาๆ เช่น 500-600 หน้า แล้วคุณซื้อหนังสือไปแล้วคุณอ่านไม่จบ มันก็เหมือนคุณเอาเงินไปทิ้งค่ะ แต่ถ้าว่าหนังสือนี้น้ำหนักเบา และก็คุณสามารถอ่านจนครบได้ทุกหน้า นั่นคือความคุ้มค่าที่คุณมี ไม่ว่าเงินกี่โครนที่คุณจ่ายมา คุณได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ และเมื่อคุณอ่านทบทวนมันไป ก็แสดงว่าคุณได้มีความคุ้มค่าของการซื้อหนังสือเล่มนี้ไปด้วยค่ะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะตอบสำหรับคนที่ถามว่าหนังสือมีกี่หน้าได้นะคะ พรีออเดอร์มีคนจ่ายเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะอาจจะทำให้หนังสือกว่าจะมาถึงนะอาจจะเหลือเพียงไม่กี่เล่มเท่านั้นเองนะคะ และถ้าใครอยากได้ราคาเดิมก็ให้พรีออเดอร์เลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าหนังสือพอพิมพ์มาแล้วมันจะมีต้นทุนขึ้นมาใหม่ แล้วก็ค่าส่งค่าอะไรต่างๆ ค่าภาษี ซึ่งมันจะเยอะมากขึ้น ก็อาจจะทำให้ขายราคาเดิมไม่ได้นะคะ ครูเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้คุณสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก จะเห็นว่าหนังสือเป็นหนังสือแบบกระดาษมันอย่างดีนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีรูปภาพไงแล้วนะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ ก่อนที่ราคาพรีออเดอร์เราจะปิดรับนะคะ ซื้อได้ที่ไหนทักที่เพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden เลยนะคะ